หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร สอนเรื่องอารมณ์ คำสอนเรื่องอารมณ์ เรียบเรียงตามแนวคำสอนอย่างเป็นลำดับเข้าใจง่าย และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง คำสอนเรื่องอารมณ์ ของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ข้อที่หนึ่ง อารมณ์ไม่ใช่ตัวเรา หลวงพ่อสอนว่า อารมณ์เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นในจิต สุขก็เกิด ดับก็หาย ทุกข์ก็เกิด ดับก็หาย ถ้าเราเข้าไปยึดว่า อารมณ์คือเรา ทุกข์จะเกิดทันที ข้อที่สอง อารมณ์เกิดเพราะเหตุปัจจัย อารมณ์ไม่ได้เกิดลอยๆ เกิดจากการกระทบของตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ เมื่อมีการกระทบ จิตจึงปรุงแต่งเป็นอารมณ์ ถ้าเห็นตามเหตุปัจจัย จะไม่หลงตามอารมณ์ ข้อที่สาม หน้าที่ของผู้ปฏิบัติ คือรู้ ไม่ใช่ตาม หลวงพ่อย้ำเสมอว่า อารมณ์มีไว้ให้รู้ ไม่ได้มีไว้ให้เป็น รู้ว่าโกรธ รู้ว่าดีใจ รู้ว่าเศร้า แค่รู้อารมณ์จะอ่อนกำลังลงเอง ข้อที่สี่ อารมณ์แรงเพราะขาดสติ เมื่อสติอ่อนอารมณ์จะนำจิต เมื่อสติมั่น อารมณ์จะเป็นเพียงสิ่งถูกรู้ สติคือเครื่องคุ้มครองจิต ทำให้อารมณ์ไม่ครอบงำ ข้อที่ห้า สมาธิช่วยให้อารมณ์สงบ การฝึกสมาธิทำให้จิตตั้งมั่น อารมณ์จะเกิดได้แต่ไม่รุนแรง เหมือนคลื่นที่มากระทบ แต่ใจไม่หวั่นไหว ข้อที่หก ปัญญาทำให้อารมณ์ดับง่าย เมื่อเห็นว่าอารมณ์ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน จิตจะคลายความยึด อารมณ์เกิดแล้วก็ดับตามธรรมดา ข้อที่เจ็ด อารมณ์ดีก็อย่ายึด หลวงพ่อสอนว่า สุขก็เป็นอารมณ์อย่างหนึ่ง ถ้ายึดสุขวันหนึ่งก็ต้องทุกข์ ผู้ปฏิบัติต้องวางทั้งสุขและทุกข์ ข้อที่แปด การวางอารมณ์คือความเป็นอิสระของใจ เมื่อจิตไม่ถูกอารมณ์ลากไป ใจจะเบาสงบและเป็นอิสระ นี่คือผลของการภาวนาอย่างแท้จริง สรุป เพื่อภาวนาใจ อารมณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป ผู้รู้ไม่เข้าไปเป็นอารมณ์ ใจจึงพ้นทุกข์